สวัสดีครับ อยู่กับช่อง YouTube เสี่ยตินพาซิ่งแปรดแปรดครับผม คลิปนี้ก็พามา ติดตาม ภารกิจ สร้างโกดังครับ อ่า ตอนนี้กำลังช่างกำลังตั้งแผ่นเพจครับ โดย ผู้ช่วย ฝั่งนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่ ตั้งแผ่นเพจเสร็จเรียบร้อยแล้วครับฝั่งนี้ครับ นี่ เสานี้สูงห้าเมตรห้าสิบครับ อ่าฝั่งข้างหน้าส่วนข้างหลังสูง สี่เมตรห้าสิบครับ ลดระดับมาหนึ่งเมตร ตั้งแผ่นเพจขึ้นเสร็จก็จะได้ยก อ่าพวก ชุดโครงเนี่ยครับขึ้นนะครับ เขาเรียกว่าอะไรวะเรียกว่าจันทันแล้วก็เรียกว่าอะไรนะ นี่อันนั้นเขาเป็นตัวฝากตัวพิง เนี่ย ตัวที่ตั้งโดขึ้นนั้นคือตัวพิงครับ ได้เชื่อมจับไว้ด้วยเลย ยังดีครับได้ เจ้าร็อกสามไม่ปัดนะครับ ติดเฮียบ ทาดาโน เอฟ เอ็กซ์ สามร้อย เคนสามตันครับ ช่วยในการยกขึ้น เราเอาฝาท้ายไป เอารถไปเอาเลย ย้ายแมคโครมาด้วย ไป กลับรถเลย อันนี้ต้องตัดต่อครับ มันสั้นไป <coughs> มันต้องใช้กี่เม็ดช่าง ใช้กี่เม็ด
มี ตัวใช้เม็ด พอดีกับ เม็ด สิบ
เม็ดสิบ แล้วสิบสองเม็ดล่ะ
ไหนสิบสองเม็ดอ๋อสิบสองเม็ดนี่
ใช้กี่ตัว
สี่ตัว
สี่ตัว
เสานี้ไปหา ข้างนอก ที่ ไปนี่ที่นี่ ตัวนี้ที่ที่
ไม่เข้าวะ หึ
เวีย ในอุกรา
ตัดตรงนั้นเลยง่ายนะ เนาะ ปืดปืดปืด
เครื่องยนต์อะไร
บ้าน บ้าน ตั้งใบ เนี่ยสมัคร
คือโยกูมุยเลยเนาะ
โยกู ขนาดนี้
โยกูเว้ย
ขนาดนี้แต่นี้
เอาคู่
เดี๋ยวต้องขนาดนี้
เศษอันหนึ่ง
ปันเนี่ยเลย ในตามปันเนี่ยเลย กวางปันเนี่ยเลยไปเจ๊
เท่า
วันวันนี้แบบ
เท่ากัน
ห้าสิบไปเนี่ย
ห้าสิบเหมือนกันแหละ เพราะว่ามันเป็นเสาสามเหลี่ยมนี่นะ
ภาษาตัวนี้ ให้เรื่องภาษานี้เตะ เตะกันโตโต เก็บพรมจริงๆนี่เอ้ยเตะ
หืม
เก็บพรมจริงๆเลย นี่เก็บได้
เมียไหน
แก๊สในเลย
แต่ขยอลหมด
แอว
<laughs> แต่เอโยมโอย เพราะว่ากระบาลอยู่ตัวเนาะ นี่แต่โยแมคโครแต่โยกระบาลพอ
แก๊สมันกลมแปรแปรบ้านเลยบ้านกับบ้าน นี่คือเริ่มนกได้มุ้ย
น่าจะได้จุดแรงเลย
โอ้โอ้ โอ้เราขึ้นมาข้างบนเลยเว้ย เดี๋ยวไปย้ายแมคโครก่อนครับ ไปเอาเจ้า เอส เค ศูนย์ สี่ ห้า ก่อน เสร็จหรือยังน้อช่างนี่ มารับตัวแล้วครับ โอ้ ปรับปรับ ปรับห้าร้อยบาท ทำงานไม่เสร็จ ปรับห้าร้อยบาทเลยเนี่ยช่างเนี่ย วันนี้ไม่ได้ค่าแรงนะเนี่ย <laughs> เชื่อมอย่างเดียวครับเหงือกรุ่นนี้ ใส่สลักไม่อยู่ เอ้า ใส่ผิดอันนึงดิ เนี่ย ทำไมเนี่ย
ทำไปแล้วใส่ไปแล้ว
<laughs> มันไม่เกี่ยวมันก็ขุดได้หมดแหละ
พูดได้หมดแล้วตอนนี้
รับประกันไหมนี่ รับประกันไม่หลุด
ไม่หลุด
เออจริงไหม
ขออย่างเดียวอย่าไปขุดหินก็พอ
โอ้ย
ลูกพี่สายโหดไม่ยังชอบขุดหินอยู่ด้วย
เมื่อกี้ตรงนี้ก็มีร้าวเลยนะ ตรงไหนวะอู้นี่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  อุ้ย ไม่อยู่นะเนี่ย ไปขุดตอยางไม่เหลือแน่ต้องไปหาช่างวิทย์ครับแบบนี้ นี่ร้าวเนี่ย วันนั้นช่างวิทย์เชื่อมอยู่ฝั่งโน้น เดี๋ยวพาไปดู นี่ ช่างวิทย์เชื่อมฝั่งนี้ อู้เจอ ซี โอ ทู แม่งอยู่อ่ะ ไม่ต้องเจียเลยอ่ะ เนาะ เนี่ย เจอ ซี โอ ทู ช่างวิทย์อยู่เลยเดี๋ยวเดี๋ยวต้องเอาไปเชื่อมฝั่งนู้นด้วยแล้ว ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวลาม เห็นไหมเราราวเนาะ นู่นน่ะ ใช่ไหม เออ ต้องไปหาช่างวิทย์ ซี โอ ทู อัดครับ อันนี้ไม่อยู่หรอก อันนี้เชื่อมปุ๊บเตก เนาะ ไอ้ลวดตัวนี้น่ะ เชื่อมตรงนั้นไม่อยู่หรอก
เชื่อมไหนเชื่อมตรงไหน
นู่นนี่ อยู่ไหมนี่
โอ้ไม่อยู่หรอก
เนาะ เตก เตะฝั่งนี้นี่ ซี โอ ทู อยู่เห็นไหม
ถ้า ซี ทู อยู่เขาจะเจียก่อน
เนี่ย ไม่อันนี้ไม่ได้เจียเลย
อ๋อ
อัดเลย ซี โอ ทู ใหญ่อ่ะ
ใช่ครับ
อืมเหนียวเลยอ่ะ ต้องต้องหาช่างวิทย์ครับแบบนี้ แต่ฟันนี้อยู่อยู่ฟันนี่เชื่อมแบบนี้อยู่ ไม่มีปัญหาหรอก จานโอเชื่อมยังอยู่เลย <laughs> ตัวนี้ยังไม่ได้ใส่เดี๋ยวต้อง ต้องดามตัวนั้นก่อนแล้วค่อยใส่ เดี๋ยวหูช้างเดี๋ยวไปใส่เอง เดี๋ยวไปใส่เองอันเนี้ย ช่างเชื่อมเชื่อมแต่ฟันพอเด้อ ไอ้ตรงนี้เดี๋ยวผมเอาไปอัด ซี โอ ทู นี่
น้อยต้องปีกมัน
อ่า อัดตัวนี้ไม่อยู่ ต้อง ไป ช่างวิทย์ เฮ้ยเกือบลืมตะเกรง <laughs> ตะเกรงลูกพ่วง นี่ เดี๋ยวยกกลับไปเลยครับ ใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้ว
ข้าวเที่ยงยังไม่ได้กินเลย
ฮะ
ข้าวเที่ยงยังไม่ได้กินเลย
ทำไมไม่กินอ่ะ
เดี๋ยวเร่งหน่อย
โอ้ย
งานรีบงานรีบ
ลดน้ำหนักลดน้ำหนัก กินเย็นทีเดียวเลย โอ้ไปไหน เอา เอาอะไรยัดเข้าไปนะ
นะครับ
นั่นน่ะ สลักบ่
สลักมันเป็นริม
ริมเดิมมันบ่
ใช่ครับน่าจะริมเดิมนะ
ของเดิมนี่
ไม่ อันนี้น่าจะหามาสอดใหม่แล้วเนี่ยมันเล็กกว่าเก่า
ช่างเอามาสอนเองบ่
มันมีอยู่ข้างในเลย
อ๋อ ของมันนั่นแหละ
แต่รู้เนี่ยไม่มี
อืม <coughs> ประเดิมเลยเนี่ย ทำฟันเสร็จประเดิมเลยไปขุดตอยางเลยได้เนี่ย จะให้เสียชื่อนะช่าง ทำฟันเสร็จไปขุดตอยางเลยนะเนี่ย <laughs> โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับติดตามชม ตอนต่อไปสวัสดีครับผม